ผมก็จะมาสอนโหลดโปรแกรมAdobe Photoshop ลบออกไปแล้วเนี่ย อันนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กดเนี่ย กดเข้าไป yes แล้วผมจะสอนโหลดด้วยนะไอ้ Adobe After Effects เนี่ย อังกฤษเพราะมันมีภาษาไทย next ชิบหายนะกูลืมคีย์สัตว์ เดี๋ยวมาครับ เอ๊ะเอาคีย์เก็บไว้ไหนนะ นี่ไง อันนี้นี่อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นคีย์มันแหละเพราะผมจำได้ ก็ เอ้ย มา ใส่ next
เราดูนะเราต้องพบว่าเรายังอยู่ใน
มา Adobe เนี่ย เพราะผมมี Adobe เยอะเดี๋ยวมันไปซ้ำกับไอ้ Adobe After Effects อีก
โตขึ้นมา โตขึ้นมาที่นั่น
กด install ไปรอสักครู่ โอเคเสร็จแล้วเสร็จไหมเสร็จ finish เนี่ย ได้มาแล้วครับ Adobe มันมีภาคถาวรไม่ถาวรไหมวะน่าจะไม่มีหรอก ใช่ไหม อย่าค้างสิหนู โอเค TikTok refresh refresh โอเค ต่อไป yes รอ 2-3 ปี ติ๊กตอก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  ช่องกูจะบินไหม รอ แป๊บเดียวนั่นแหละ คือตอนนี้มันอัดไปด้วยไง ถ้าเกิดไม่ขึ้น circle ไออะไรนะเขาเรียกอะไร ไอเมาส์เนี่ยถ้าเกิดไม่ขึ้นในลูกศรเมาส์เนี่ยก็ขอโทษด้วยนะ นี่เขาเลยละ วิธีการช่วยเดี๋ยวก็สอนนะพูดเหมือนไอ้ อย่างเงี้ยผมเคยใช้โปรแกรมนี้ทำไม่นั่นใช่ไหมล่ะ ทำ อะไรนะ ภาพยาว รูปด้านหลังมัน ช่างมัน ก็เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังแล้วกันก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย กดซับด้วยนะ